ถ้าไม่แข็งแกร่ง จะเป็นออฟโรดได้ไงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LWN4x4 นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับโบ LWN ค่ะ ยินดีที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยโบทำแต่คลิปพากย์เสียงจะไม่ค่อยออกมาให้เห็นหน้า วันนี้ได้เจอกันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก แล้ววันนี้โบอยู่กับรถ Toyota Hilux Revo คันนี้ค่ะ คันนี้เลย สีน้ำเงินข้างๆนี้ แล้ววันนี้สินค้าที่โบอยากจะมาโชว์เพื่อนๆให้ดูก็คือตัวกันชนท้าย RB016A สุดเก่งตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกแรกเพื่อนๆดูแล้วคิดว่ายังไง ชอบไหมคะ คือสำหรับโบเนี่ย ตั้งแต่ทำคลิปรีวิวมานะ คือโบชอบกันชนท้ายตัวนี้ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกแรกนะคะ คือกันชนมันหนาแกร่ง แกร่งแบบบึกบึนสไตล์ออฟโรดเลย ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ รีวิวกันชนท้ายทรงใหม่ของเราก็คือตัว RB016A ค่ะ ซึ่งตัวนี้ มันเป็นตัวอัปเกรดจากกันชนรุ่นเก่าก็คือตัว RB016 เดี๋ยวโบจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตัวกันชนตัวเดิมเห็นไหมมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าต้องบอกเลยว่าตัว RB016 เนี่ยจริงๆก็เป็นรุ่นขายดีของทางแบรนด์ แต่ว่าด้วยความที่ข้อจำกัดบางอย่าง เราเลยจำเป็นต้องอัปเกรดให้มันดู รองรับฟังก์ชันของรถรุ่นใหม่ๆมากขึ้น จึงเกิดมาเป็นตัวนี้ค่ะ รุ่น RB016A เราเพิ่มความแตกต่าง 2 จุดขึ้นมาค่ะสำหรับกันชนท้ายตัวนี้มาดูจุดแรกกันนะคะ ตรงนี้เลย ตรงมุมกันชนทางด้านซ้ายขวา จะสามารถติดตั้งกล่องเรดาร์ได้ ซึ่งติดตั้งอยู่ข้างในเราทำตัวล็อกมาพอดีอยู่แล้ว ด้านนอกตรงนี้จะมีแผ่นพลาสติก ซึ่งองศาการติดตั้งเนี่ยที่ติดอันเดียวกันกับกันชนท้ายตัวเก่าแล้วขยายเข้ามา พอติดเข้าไปไอตัวกล่องเรดาร์เนี่ยจะสามารถทำงานได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วก็มาดูจุดที่ 2 ค่ะ จุดที่ 2 ตัวนี้ก็คือเราเพิ่มตัวไฟ reflector สีแดงขึ้นมา เราติดทางด้านซ้ายขวาเหมือนกัน ซึ่งไหนๆถ้าออกแบบกันชนตัวใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็เลยแบบเพิ่มความแตกต่างขึ้นมาค่ะ ตัวนี้พอสีแดงตัดกับสีดำปุ๊บ เป็นไงคะ คือมันดูดีมากเลยค่ะ มาดูภาพรวมกันนะคะ ความรู้สึกแรกเนี่ยต้องเห็นถึงความบึกบึน หนาแข็งแรง ตามคอนเซ็ปต์คำว่าออฟโรดค่ะ ถ้าไม่แข็งแกร่ง จะเป็นออฟโรดได้ไงใช่ไหมคะ มีแป๊บด้านข้างโอบรอบตัวรถ ป้องกันการเฉี่ยวชนค่ะ ตัวแป๊บตัวนี้เป็นแป๊บขนาด 2 นิ้วครึ่ง ความหนา 2 มิล แข็งแกร่งป้องกันได้จริงเลยค่ะ ไฟถอยสปอตไลท์แบบ LED พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนส่องสว่าง โดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยจะเห็นวิวด้านหลังชัดเจนเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นแป้นเหยียบอลูมิเนียมตีนกาค่ะ แล้วเนี่ยไล่มาหลายรายการแล้วนะคะ จะเห็นเลยว่ากันชนของเราตัวเนี้ยเราใช้แต่วัตถุดิบคุณภาพดีมาผลิตสินค้าทั้งนั้นเลยค่ะ มาดูโครงสร้างภายในกันนะคะ ด้านในของกันชนตัวนี้จะมีเหล็กคานวิ่งตรงอยู่แบบนี้ค่ะ เป็นเหล็กเส้นเดียวเลย คือทางเราเนี่ยไม่ได้นำเหล็ก2เส้นมาประกอบเชื่อมกัน ดังนั้นจึงมั่นใจได้ในเรื่องความแข็งแรงนำไปใช้ลากจูง 4-5 ตันได้สบายๆเลยค่ะ มาดูตรงส่วนขายึดกันนะคะ เราใช้น็อตยึดไว้ทั้งหมด 8 ตัวค่ะ ดูนะคะ ตรงบริเวณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช้ทุกรูมันไปเลยค่ะ เพื่อความแข็งแรงในการลากจูงค่ะ สีดำ powder coat เนียนทั้งตัว และก่อนทำสีเนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดพื้นผิวก่อน เพื่อป้องกันสนิมเกิดขึ้นได้ง่าย ๆนะคะ ตัวกันชนของเรามีหูยึดห่วงโอเมก้าตรงนี้ค่ะ สามารถติดตั้งห่วงโอเมก้าได้ และมาพร้อมกับหูลาก U-hook ตรงนี้ นี่ค่ะ เชื่อมติดเข้ากับขากันชนเลย แข็งแกร่งบึกบึนค่ะหนึ่งคลิปคร่าวๆกับกันชนท้ายทรงนี้ค่ะ เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ชอบกันไหมคะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หวังว่ากันชนท้ายตัวเนี้ยจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนกันนะคะ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง LWN4x4 แล้วเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ